ห่อกระดาษแล้วก็ผูกเชือกกล้วยสมัยก่อนแล้วก็ตอนหลังมาเป็นถุงกระดาษ
ที่ได้เล่นก็คือต้องกลับไปใช้ที่เรียกตอกดึงออกไหมตอกหรือเชือกอะไรเงี้ยบาร้อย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 อ่ะ
อยากกินส้มตำหรือจะกินผัดก๋วยเตี๋ยวจะห่อใบตองให้สมัยก่อน
และอะไรใส่ล่ะถ้าอย่างเธอนี่จะเธอจะเอาปิ่นโตมาเหรอวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เหรอพอบอกไม่มีถุงนะยึกยักยึกยัก
มันลำบากสักนิดแต่แรกว่าคนตายมันลำบากสักนิดเราว่าลูกตาเวลาจะซื้อของถ้าเราใส่แต่ใบตองอย่างเดียวมันก็ออกเลย
มันก็ยากหน่อยนะเนาะบางคนก็เอาถุงมาบางคนก็เอาถุงผ้ามาบางคนก็ไม่เอาถุงผ้ามาแล้วพี่ก็ว่าจะหาถุงผ้าแจกลูกค้าเหมือนกันแต่ยังยังไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่าอย่างคนมาซื้อเนี่ยสมมติว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาถ้าจะเป็นถุงกระดาษแล้วก็จะขี่ยังไงก็จะกลับไปยุคเดิมอีก
เราควรมีถุงสำรองให้ลูกค้าแต่ควรเป็นถุงกระดาษ
ก็ต้องมีนวัตกรรมในการที่จะออกมาแทนขวดพลาสติกเพราะไม่งั้นน่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนถ้าเขามีกฎบังคับมาให้
คือรถมันดีอยู่แล้วแต่ทีนี้จะให้เลิกเลยมันคงเป็นไปไม่ได้มันต้องมีข้อยกเว้นบ้างอ่ะไม่งั้นจะให้เขาถือกระมังมาใส่ปลาเราใส่อะไรเรามันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ฝรั่งที่เราดูกันเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนเป็นถุงกระดาษแทนเห็นไหมซื้อผลไม้ซื้ออะไรใส่ถุงกระดาษที่เป็นถุงกระดาษสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ใช้พลาสติกประเทศไทยเรามันยากนะให้คนหิ้วถุงผ้าหรือว่าเอากระเป๋าหรือว่าเอาอะไรก็ตามขนาดพี่พี่ยังลืมแต่ก็จะไม่ขอถุงนะ
ถ้าอย่างอื่นนะโอเคใช้ได้อยู่แต่ว่ามันเป็นข้าวแกงเขาก็ต้องใส่อ่ะเขาก็ต้องถือกลับบ้านไม่ได้อยู่ดีบางคนก็เอาตะกร้ามาใส่ก็คือโอเคเอาใส่อย่างนี้นะไม่ต้องเอาถุงก็คือโอเค
ห้าสิบห้าสิบค่ะมันจะว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่ตลาดเขาซื้อของสดเป็นพวกอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นพวกหมูอย่างเงี้ยเป็นพวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้มันจะลำบากหน่อยเนาะแต่ถ้าเป็นที่มันไม่ใช่ของสดนี่ก็โอเคอะค่ะ
สำหรับคุณป้าไม่มีปัญหาค่ะป้าไม่ชอบอยู่แล้วนะคะถุงพลาสติก
เราใช้ถุงผ้ามันง่ายดี
ส่วนดีก็มีส่วนไม่ดีก็มีทั้งสองอย่างเราไปซื้อหมูซื้อไก่เนี่ยถ้าไม่มีถุงแล้วเราจะทำยังไงอย่างคนที่เขาไม่ได้เอาไปมันก็ซื้อไม่ได้ใช่ปะ
เราก็ต้องหาวิธีหาหาถุงเองหาถุงผ้าหาถุงอะไร
อย่างต่างประเทศอย่างเงี้ยร้านสะดวกซื้อเขามีถุงนะแต่เป็นถุงกระดาษไม่ใช่ถุงพลาสติก
ผมก็ว่ามองส่วนหนึ่งว่ามันดีครับแต่อะไรที่มันแบบมันลดไม่ได้จริงๆก็ไม่ควรจะไปลดมัน
มันก็ต้องซื้อน้อยลงซื้อแล้วกินเลย
ก็ยังไม่สะดวกเท่าไหร่แต่ว่าเด็กพระเขามีเขาก็มีถังใส่อะนะเขาส่วนมากเขาใช้กระป๋องพระก็ต้องใช้กระป๋องแทนเนี่ยถ้าไม่ใช้ถุงพลาสติก
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้ถุงดำกันแล้ว มันต้องช่วยกันทุกทางเลยนะถ้าจะลดอ่ะทั้งคนผลิตทั้งคนใช้ต้องต้องช่วยกันเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ตามตามมารยาท